ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับรัมพาเที่ยว วันนี้นะคะเราจะไปภูกระดึงกันเนาะไปด้วยกันครบห้าคนนะคะก็มาขึ้นรถที่หมอชิตก็จะขึ้นรอบประมาณสี่ทุ่มครึ่งไปถึงที่นู่นก็จะประมาณ ตีห้าหกโมงได้ ค่ะแล้วเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเราติดตามกันเลยค่ะ
รอบนี้จะไม่มีพิธีกรแค่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต้อมนะครับ แล้วก็จะมีคุณอู๋นะครับ เป็นพิธีกรอีกหนึ่งคนนะครับ
อ่าบังคับกูเชยเลย
อ่าคุณอู๋ช่วยแนะนำสมาชิกในกลุ่มหน่อยครับ
ครับก็ ทางขวามือครับเป็นน้องชายบังเกิดเกล้าของผมครับชื่อยิม ชื่อยิมนะครับแล้วก็ด้านหลังของผม ไม่รู้เหมือนกันใคร อยู่ดีก็โผล่มาชื่อกรณ์นะครับนะครับส่วนผมอูนะครับ ครับก็แนะนำตัวละครดีกว่าครับ แต่ละทริปการเดินทางของเราก็จะต้องมี อาชีพที่เหมาะสม
Nine companions. So be it. You shall be the Fellowship of the Ring. Great.
ถ้าเป็นพันธมิตรแห่งแหวนผมเปรียบเสมือนกับอารากอน
มึงอะโฟโดมึงอะโฟโด
ผมเป็นโฟโด
ผมเป็นแซมไง
อ่าผมเป็นโฟโดครับมีเพื่อนชื่อแซมไวใจเด็ดครับ
เราจะติดตามท่านไปทุกที่โฟโด
นั้นต่อไปครับตัวละครต่อไปครับ
กอลัม ครับที่เน้นที่เน้นที่เน้น
ดูแล้วไม่ต้องเดาแล้วครับว่าคือใครกิมลีครับชัดเจน
ขวานอยู่ไหนครับขวาน
ต้องอยู่
ขวานขวานอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋ามั้งคะ นี่ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดห้าวันเหรอคะ
ใช่ครับสุดท้ายครับนี่ตัวละครลับอารากอน แน่นอนก็จบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูการเดินทางของเราว่าเราจะสามารถปราบจอมมารซารอนได้หรือเปล่า ขอบคุณมาก ไร้สาระมาก
นี่เรากำลังเดินไปขึ้นรถเนาะก็สี่ทุ่มครึ่งน่าจะถึงที่โน่นก็ประมาณหกโมงเช้า
อันนี้แหละ
ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้เราจะขึ้นรถแล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
เป็นครั้งแรกเนาะของการไปเที่ยวรถทัวร์เป็นไงเดี๋ยวเรา
ครั้งแรกของเราสองคนด้วย
ไปเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเคนะนั่งสบายนะ
สบายไหมสบายไหม
The door has safety bolt to be
โอเคเนาะ พี่อยู่สบายไหม
เออ
inside and outside by pulling the bolt to release air.
ก็ ก็สบาย ครับ
เหงาไหมคะเหงาไหมคะทีมงานคะเหงาไหมคะ
ไม่เหงาค่ะ สบาย
เขาภูกระดึงเสน่ห์ตรึงใจ จริง สันทานเหมือนดังกระดิ่งทับลา สูงล้ำดังคำนาภา สูงลิ่วทิวทัศน์ตื่นตาสวยกว่าเทวาสรรสร้าง หนทางคือ
จิตใจทำด้วยอะไร
คือไม่ส่งของเนี่ย
โหดร้ายมาก
คือไม่ส่งของเรา
ขอร้องเธอมองฉันที นี่คือสิ่งที่มี มีจิตใจ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ถึงจุดพักรถนะคะ ก็ตั้งแต่วิ่งมาจากกรุงเทพถึงณจุดนี้ยังไม่ได้หลับเลยค่ะ ดูตานะคะ
ตอนนี้ตีหนึ่งยี่สิบค่ะ
สภาพแบบอิดโรยตั้งแต่ยังไม่ถึงภูเลยนะคะ
สภาพนี่ตั๋วเราสามารถแลก ของกินได้
ใช่จุดเราสามารถแลกของกินได้
แบบนี้เลย เหมือนฉันไม่เคย มีความหมาย เธอไม่เคยสนใจไม่เคยเห็น เธอเป็นแค่เพี อากาศ แค่ลมที่พัดไม่มีตัวตน ในบางครั้ง ต้องเคลื่อนไหว เรียกร้องให้เธอสนใจ กลายเป็นสายลม ไปพัดเธอไปพัดใจ เธอบอกว่าเย็นสบายแต่ไม่เคยมองเห็นอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย เหมือนฉันไม่เคย มีความหมาย เธอไม่เคยสนใจไม่เคยเห็น ก็เป็นแค่เพียงอากาศ แค่ลมที่พัดไม่มีตัวตน
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะ อยู่ร้านเจ๊กิม ออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง ขาพี่ชามาก ไปแปรงฟันก่อนนะคะ เรื่องกินปากไม่ใช่เรื่องตลก กิมลีคะ กิมลี
กิบลีนอนตลอดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
นอนไม่อิ่มแล้วค่ะ
โฟโต้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้ <laughs> รู้สึกดีมากเลยครับ <laughs> ตอนนี้หนาวขนลุกเพราะว่าหนาวครับไม่ใช่ขี้แตกขี้แตก
ส้วมเป็นไงบ้างครับ
เอ
ผ่านไหมค่รับ
อ
ให้กี่คะแนน
ถ้าคุณคิดว่าส้วมที่ไหนแย่ครับคุณมาที่นี่เลยครับ ถ้าไม่ปวดจริงๆอย่าเข้า
ข้างหน้ามีลูกแล้วนะ
ตกไปเลยพอแล้ว
นี่เราขึ้นสองแถวมาแล้วนะคะกำลังจะไปที่ขึ้นภูกระดึงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณกรณ์กิมลี่
สี่สี่สิบก็ได้ครับสี่สิบก็ได้
เจ็ดโมงสิบห้าค่ะเจ็ดโมงสิบห้านะคะ
คนละสี่สิบก็พอ
อากาศเย็นเนาะเย็นแล้ว
เขาภูกระดึงเสน่ห์ตรึงใจ จริง สันทานเหมือนดังกระดิ่งทับลา สูงล้ำดังคำนาภาสูงลิ่วทิวทัศน์ตื่นตาสวยกว่าเทวาสันดาง หนทางขึ้นลงไม่เรียบแต่ชวนเพลินเห็นเนินซ้อนเนินโลดลันสลาง น้ำใจตกไหลเป็นทางไหลพุ่งจากสูงสุดทางไหลหลังสู่ล่างสู่ทาง สะอาโนดาดดาดน้ำทาน น้ำใสตระการปานแก้วแววตา ริมทานละลานไปด้วยบุพา ดอกแดงกุหลาบพนาประดับลัดดากล้วยไม้ไพร หนาวเย็นด้วยลมอากาศชื่นชมดี